สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมครับตะวันอัมพรคุติสกุลครับกับรายการ The Shutter ครับที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชมครับก็ทำความรู้จักกับกล้องดิจิตอล Compact กันไปพอสมควรแล้วนะครับรู้ว่ากล้องดิจิตอล Compact เนี่ยควรจะเลือกซื้อยังไงนะครับควรจะดูยังไงก่อนการตัดสินใจซื้อ นะครับในวันนี้ครับเราลองไปดูครับว่าเทคนิคครับในการใช้กล้อง Compact เนี่ยให้เต็มประสิทธิภาพครับมีวิธียังไงบ้างนะฮะมาลองดูครับว่ากล้องดิจิตอล Compact ตัวเล็กๆเนี่ยจะสามารถถ่ายภาพได้สู้กล้องดิจิตอลตัวใหญ่ๆหรือเปล่าครับไปชมกันเลยครับ โดยปกติแล้วนะครับกล้องดิจิตอล Compact ครับจะใช้กันในครอบครัวนะครับหรือว่าเราจะพกนะครับไปท่องเที่ยวที่ต่างๆนะครับเพราะมันมีขนาดเล็กกระทัดรัดนะฮะใช้งานก็ง่ายนะครับกล้องดิจิตอล Compact จึงได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายมากครับ นักถ่ายภาพบางคนนะครับมีกล้องดิจิตอล Compact อยู่ในมือนะครับในราคาที่ไม่แพงมากนะฮะแต่เขาสามารถใช้กล้องดิจิตอล Compact นั้นได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับในวันนี้ครับถ้าคุณผู้ชมครับมีกล้อง Compact อยู่ในมือแล้วนะครับผมก็มีวิธีแนะนำคุณผู้ชมครับให้ใช้กล้องได้อย่างสุดพลังครับ เราไปชมกันเลยดีกว่าครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือคู่มือกล้องครับ คุณผู้ชมครับควรศึกษาคู่มือของกล้องนะครับดูว่าสมรรถนะของกล้องคุณเนี่ย มีขีดจำกัดเพียงใดนะครับแล้วก็อย่าลืมครับศึกษาระบบของกล้องครับและฟังก์ชันต่างๆภายในกล้องด้วยนะครับ ต่อไปนะครับคือการจับกล้องให้มั่นคงนะฮะ ในการจับกล้องให้มั่นคงครับควรใช้อุ้งมือซ้ายและอุ้งมือขวาครับจับกล้องให้แน่นนะครับโดยการใช้อุ้งมือซ้ายครับวางลงไปตรงฐานของกล้องนะครับอุ้งมือขวาเนี่ยจับกล้องให้กระชับเลยครับและปลายนิ้วชี้ครับแตะอยู่บน ชัตเตอร์นะครับเมื่อเราจะทำการถ่ายภาพครับเรากดชัตเตอร์ลงไปครึ่งหนึ่งนะครับเพื่อทำการล็อกโฟกัสนะครับหลังจากนั้นเราก็ถ่ายภาพเลยฮะนับหนึ่ง สอง สามครับถ่ายภาพลงไปนะครับ แต่หลังจากการถ่ายภาพเสร็จแล้วครับ อย่าเพิ่งขยับนะครับรอสักครู่ครับให้ชัตเตอร์เนี่ยทำการปิดลงก่อนนะครับแล้วเราถึงจะขยับได้นะครับเพราะถ้าเราถ่ายภาพในความเร็วชัตเตอร์ที่ต่ำนะครับถ้าเราแล้วเราเอากล้องออกเลยนะครับมันจะทำให้ภาพอาจจะเกิดการสั่นไหวได้นะครับหรือว่าเบลอนั่นเองครับผม ครับผมต่อไปนะฮะการจัดช่องมองภาพให้ดีครับ กล้องดิจิตอล Compact นะครับช่องมองภาพครับเป็นประเภท Direct Vision นะฮะคือเลนส์กับตัวช่องมองภาพเนี่ยจะแยกออกจากกันนะครับเมื่อเราถ่ายภาพด้วยช่องมองภาพนะครับบางส่วนของภาพอาจจะหายไปได้ครับเราอาจจะต้องเว้นข้างๆหรือว่าเว้นข้างล่างนะฮะเผื่อๆไปนะฮะ แล้วแต่กล้องแต่ละตัวอีกด้วยถ้ากล้องคุณครับมีจอ แอล ซี ดี นะครับผมแนะนำเลยครับให้คุณใช้จอ แอล ซี ดี ในการมองภาพนะครับเพราะว่าสิ่งที่ออกมาในจอ แอล ซี ดี ครับมีค่าใกล้เคียงกับสิ่งที่คุณต้องการมากที่สุดครับผม ต่อไปนะครับระยะโฟกัสใกล้สุดครับ เราควรศึกษาคู่มือของกล้องนะครับ ว่ากล้องที่คุณซื้อมาเนี่ยสามารถถ่ายภาพระยะใกล้สุดได้ขนาดเท่าไหร่นะครับ แต่ส่วนมากนะครับก็อยู่ที่ประมาณ สองถึงสี่ ฟุต กล้องหลายรุ่นนะครับมีระบบการถ่ายภาพระยะใกล้มาให้ด้วยนะครับ หรือที่เรียกว่า macro นะครับ เมื่อคุณต้องการถ่ายภาพระยะใกล้นะครับ ประมาณ สองถึงสี่ ฟุตนะครับ ให้เราปรับไปใช้โหมด macro ครับเพื่อถ่ายภาพระยะใกล้ครับผม ต่อไปนะครับเรื่องของการโฟกัสครับ การโฟกัสนะครับเมื่อเราจะถ่ายภาพบุคคลหรือว่าภาพสัตว์นะครับ เราควรโฟกัสไปที่ใบหน้าหรือว่าดวงตานะครับ เพราะตรงนั้นนะครับจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของภาพภาพนั้นครับ เป็นจุดสนใจนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับก็คือการล็อกโฟกัสครับ เมื่อคุณนะครับจะทำการถ่ายภาพนะครับ ให้เรากดชัตเตอร์ลงไปครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ เพื่อทำการล็อกโฟกัสครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการขยับนะครับกล้องครับว่าเราต้องการจะถ่ายภาพอะไรนะครับ แต่อย่าลืมนะครับว่ากดชัตเตอร์ลงครึ่งหนึ่งแล้วกดค้างไว้นะครับ แล้วเราทำการเลื่อนนะครับ เลื่อนองค์ประกอบของภาพครับว่าเราต้องการให้ใครอยู่ที่ไหนอะไรยังไงนะครับ หลังจากนั้นเรากดชัตเตอร์ลงไปอีกครึ่งหนึ่งนะครับ เพื่อทำการถ่ายภาพตามใจชอบของคุณเลยครับ ต่อไปนะครับพูดถึงการใช้แฟลชครับ แฟลชของกล้อง Digital Compact นะครับจะติดมากับกล้องดิจิตอลเลยนะครับ แต่เราสามารถบังคับควบคุมมันได้ครับว่าไม่ให้เปิดหรือปิดนะครับ เหมาะสำหรับการถ่ายภาพบางชนิดครับก็คือการถ่ายภาพคนย้อนแสงนะครับ เพื่อเราจะให้แบบเนี่ยสว่างขึ้นมานะครับ เราก็ต้องเปิดแฟลชนะฮะครับผมต่อไปนะครับก็คือขาตั้งกล้องครับ ขาตั้งกล้องก็มีประโยชน์เหมือนกันนะครับ คือการให้ความนิ่งกับกล้องของคุณครับ ในกรณีที่คุณถ่ายภาพนะครับด้วยความเร็วชัตเตอร์ที่ต่ำๆนะครับ ขาตั้งกล้องครับสามารถช่วยคุณได้ครับผม ต่อไปนะครับก็คือเรื่องของความไวแสงครับ หรือว่า ไอ เอส โอ นะครับ เราควรเลือกใช้เหมาะสมครับต่อสภาพแสงนั้นๆนะครับ เพื่อความคมชัดครับ เราควรเลือก ไอ เอส โอ ที่ต่ำๆนะครับ แต่ว่าถ้าสภาพแสงนั้นอ่ะมันน้อยเกินไปนะครับ เราควรดัน ไอ เอส โอ ให้สูงขึ้นตามลำดับนะครับ แต่การที่เรานะครับจะปรับ ไอ เอส โอ นะครับให้สูงๆนะครับ เราควรระวังเรื่องของ noise นะครับ หรือว่าสัญญาณรบกวนภายในภาพนะครับ คือมันจะเป็นจุดๆภายในภาพครับทำให้ภาพเนี่ยไม่เกิดความคมชัดนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเทคนิคในวันนี้นะครับที่จะทำให้คุณผู้ชมครับได้ใช้กล้อง Digital Compact ให้สุดพลังกันเลยครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆนะครับของการถ่ายภาพนะครับ คุณผู้ชมครับสามารถไปชมได้ในรายการ The Shutter ในตอนที่ผ่านๆมานะครับ เพราะมันสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับเรื่องพวกนี้ได้นะครับ ในตอนหน้าครับผมจะพาคุณผู้ชมครับไปรู้จักกับเว็บไซต์สำหรับคนรักกล้อง Compact กันครับ ในตอนนี้ครับผมและทีมงานรายการ The Shutter ครับขอลากันไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ